จำคิดแล้วชอกช้ำอาวรณ์เลิกทำนามีปลาให้จับกันไม่หลับนอน
Now, this is no problem for regular past
เลิกค้าไถทำนามีปลา
Hello, my name is
For regular verbs,
Enjoy.
past participle
My aunt gave me my name
is the same as the simple.
since my parents take me to live with her.
You just need to add
But
watched.
she has never called me that name.
The present tense becomes
She always call me
อีจอย
also watched
เขาเอาพัสดุมาส่ง
in past participle form.
นี่ ป้าวางไว้โต๊ะเด้อ
Laugh
จ้าป้า
dance.
Oh, I know you love me. I know you care.
โอ้สำเนียงคือเป๊ะแท้น้อโอ้เว้าแล้วคือเสยแท้มาดามจอยนี่เฮ้อจอย อีจอย
แม่นหยังป้าข้าจังว่าข่อยเบิด
ป้าเอิ้น70 80เทื่อละนี่บ่ได้ยินติอย่ามันมักคักเนาะภาษาฝรั่งบ้านมึงนี่เนาะแต่ก็บ่เห็นเก่งขึ้นจักเทื่อ
ข่อยก็มักของข่อยนี่ล่ะข่อยก็มีความฝันของข่อยเด้
แนวให้เฮ็ดให้ทำนั่นไปเฮ็ดไปมื้อแลงเราลงไปซ้อมของกาน้ำเพิ่นเด้อป้าเจ้าของเป็นคนสอนแท้ๆก็เฮ็ดหยังก็ยังบ่เป็นอยู่
อุ้ยป้าไปมันกะเต้นบ่เป็นแม้มันเอ็ดเก้ๆกังๆอยู่มันอยากอายเพิ่นดอก
ก็ไปซ้อมดูๆนั่นตัวลูกมันจั่งสิเก่ง
เออแรงๆผู้หลายยังสินำไปเด้อ
อืมดีมากลูกดีมาก ไปให้เพิ่นได้เห็นหน้าเห็นตาแหน่แม่ ให้เพิ่นได้ย้องแหน่ว่าหลานป้านิ่มน่ะเก่งฟ้าวๆลงไปเด้อมื้อแลงนั่น
อุ้ยป้าเซาจบก่อนเซาจบก่อนโทรศัพท์ข่อยมา
ฮัลโหลจอย
โอ้ยยายบอกแล้วว่าสื่อจอยบ่ได้สื่อจอย
เออน่ะมันก็คือกันนั่นละ
แล้วโทรมาแตะเช้านี่มีเรื่องอีหยัง
พี่น่ะมีข่าวดีมาบอก
ข่าวดีอีหยังล่ะ
ก็คืออาทิตย์หน้านี่สิมีชาวต่างชาติมาเที่ยวบ้านเฮาแล้วก็สิพาเพิ่นไปเบิ่งรำวงคองก้าอยู่บ้านจอยนำ พี่ก็เลยนึกถึงจอย เพราะว่าจอยเคยบอกว่าป้าเป็นคนสอนรำวงคองก้าให้กับชาวบ้าน
เอ้าแล้วมันเกี่ยวหยังกับจอย
เอ้า ก็ต้องเกี่ยวล่ะเนาะ เพราะว่าพี่จะให้จอยมาเป็นไกด์นำเที่ยวซอยพี่เดะ โดยเฉพาะคองก้านี่ พี่คุยไปตั้งหลายเลยเดะ
ป๊าด ตาแท้บ่นี่พี่
เออ สิตั๋วเฮ็ดหยังเนาะ
แต่ว่าเรื่องรำคองก้าน่ะ จอยต้องถามป้าเพิ่นเบิ่งก่อนเด้อ เพิ่นอยากให้จอยไปเต้นแต่จอยก็บ่อยากเต้นปานใดแหม
เออน่ะ ก็บอกเพิ่นเตรียมๆไว้หั้นล่ะ พาไปเบิ่งซื่อๆสิคิดยากเฮ็ดหยัง
สั่นกะ โอเคเลย ดิว แต่ว่าจอยต้องเฮ็ดอีหยังอีกแหน่
ก่อนอื่นเลย ก็คือไปเก็บข้อมูลวัฒนธรรม สถานที่ต่างๆในหมู่บ้านเฮานี่ล่ะ แล้วก็ไปเร่งฝึกภาษาอังกฤษให้มันคล่อง โอเคบ่
โอเค yes boss ลุย ข้างเทิงเรือนี่มันมีปลาอีหยังเนี่ยจ้ะพ่อ
มีแต่ปลาเก๋ครับ ปลานาง
พ่อ อันอยู่เทิงแพนี่มันคือปลาอีหยังจ๊ะ
ไปเช็งตัวละลูก
ปลาเข็ง ปลากะฟิต แล้วเข็งล่ะ อ๋อ ฟิตเข็ง ฟิตเข็ง ฮัลโหลยาย
ฮัลโหลจอย การบ้านที่พี่ให้ไปเฮ็ดนี่เป็นจั่งใดแหน่
เฮ็ดแล้วล่ะจ้าราบรื่นดีบ่มีปัญหาหยังเลยอะ
โอเคจ้า ดีมาก เดี๋ยวพี่สิส่งข้อมูลเพิ่มเติมให้ทางไลน์เด้อ
โอเคจ้าได้เลยได้เลย
ยามเมื่อจระวันเพ็ญลอยเด่นออกมาเล่นของกาท่ามกลางแสงจันทร์อนวลจาของกาของกาและใจเพลิน มาสิฟังเสียงเพลงที่บรรเลง
รำวงคองก้า เป็นกิจกรรมสันทนาการที่ชาวบ้านคำคา สืบทอดกันมาตั้งแต่ปี 2480 เนื้อเพลงเล่าเรื่องประวัติศาสตร์ของชาวบ้านที่ต่อสู้เพื่อให้ได้อยู่ในถิ่นฐานเดิมไม่ยอมย้ายออกจากการสร้างเขื่อน ตลอดหลายสิบปี
เอาจอย คือบ่ไปซ้อมของกาพุ่นหมู่เพิ่นซ้อมอยู่พุ่นไปลูกไปลูกไปซ้อมเร็วๆ
โอ๊ยป้าก็ยังว่าจอยบ่มัก เต้นไปมันก็อยากอายเพิ่นแหมนั่งเบิ่งแบบนี้ล่ะ
บ่ต้องอยากอายดอกลูก สิไปอยากอายเฮ็ดหยังคันบ่เต้นมันสิเป็นซ้อมดูๆมันจั่งเก่งไปลูกป้าพุ่นหมู่เพิ่นซ้อมอยู่พุ่นปะ
ฮึ
เร็ว โอ้ยหลานนี่จะแม่นบ่ได้ใจคักน้อ
จอย พร้อมไปล่ะ นักท่องเที่ยวเพิ่นสิมาแล้วนะ
จ้าพี่อีกสักคราวเด้อท่าก่อนเด้อ
ได้ครับได้อ้ายว่างเบิดมื้อมื้อเนี่ย
เอ้า คือบ่รับ ฮัลโหลยาย เจ้าอยู่ไสนี่ นักท่องเที่ยวเพิ่นสิมาแล้วเดะคือยังบ่มาอยู่
จอย พี่มีเรื่องสิบอก
อื้อๆๆๆเจ้ามาก่อนจั่งเว้ากัน เจ้าหาฟ้าวมาเดี๋ยวนี้
พอดีว่าพี่เนี่ยติดธุระกะทันหันตอนนี้พี่คือสิไปบ่ทันแล้วล่ะ
ฮะ พี่ แล้วหนูสิเฮ็ดจั่งใดเนี่ย
พี่ว่าพี่น่าสิให้จอยน่ะรับดูแลงานนี่คนเดียวไปเลยเดะ
พี่ บ่มีพี่หนูคือสิเฮ็ดได้ อีกอย่างงานนี้ก็เป็นงานแรกเดะ
เออน่ะ มันบ่มีหยังยากดอก แค่เป็นไกด์พาเขาเที่ยวก็แนะนำนู่นนี่นั่นให้เพิ่นฟังนั่นล่ะ
หนูว่าหนูเฮ็ดบ่ได้ดอก หนูขอแคนเซิลซะหาคนอื่นมาสามาแทนน่ะ
โอ้ยมันกะทันหันอีหลีจอย คนอื่นน่ะเขาก็ติดงานกันเบิดบ่มีไผว่างจักคน
เอ้า แล้วหนูสิเฮ็ดจั่งใดเนี่ย
เออ เอาจั่งซี้ ถ้าจอยเฮ็ดงานนี่สำเร็จนี่ พี่สิเสนอให้เป็นไกด์เต็มโตเลย
อีหลีบ่พี่ แต่ว่างานนี้ก็เป็นงานแรกเดะ
เออน่ะ เดี๋ยวพี่สิซอยดันเต็มที่ โอเคบ่
โอเค คันซั้นจอยรับงานนี้ก็ได้
ดีมาก ต้องให้ได้แบบนี้ละ รับรองว่าผ่านงานนี้ไป จอยสิเก่งแน่นอน คะซั้นพี่ฝากนำแหน่เด้อ สู้ๆ มีหยังก็ทักมา
Fighting! Hello, welcome to Kamka Village, Sahatsakhan District, Kalasin Province. Even though then they didn't come with us today, I will take good care all of you. We serve everyone with a good service, but money is still short. If you feel thirsty, we have water to serve all of you. If you want to use the toilet, you just go straight into the house. And this is our vehicle for today. It is called Island Buffalo. It will also take us to travel today. Any question?
Will you take us to travel today? And are there any iconic tourist attractions?
Well, for today, we will go to the fishing lab, fish processing plant, and go to see beautiful buffalo, a waterside ancient church, a sunset cruise, and end with Konka Thai folk dance, which is the traditional signature activity here.
Good.
อุ๊ย ลืมไปเอาปลาส้มกับใบส้มตัวนี่ โอเคค่ะ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว ขึ้นรถเลยค่ะ อีพ่อ อีพ่ออยู่ไส Please wait a minute. อีพ่อ อีพ่อมาแล้วบ่ I am sorry that I missed a mistake in scheduling an appointment a bit.
Really? Why do you have to wait for you? And the weather is so hot here.
I'm so sorry for that. Next station, beautiful buffalo! And here is a beautiful buffalo. It is a beautiful Thai buffalo. It was licensed by natural breeding almost all his life. This is an ancient church in our village. It was flooded when they built the dam. And we are now sitting here at Lam Pao Dam. We can also see the beach far away there. And that's it, Thepda Beach, the longest freshwater beach in Thailand. ฮัลโหลพี่แตน
จอย เป็นหยังนักท่องเที่ยวเพิ่นคือโทรมา complain หลายคักแท้นี่ มันเกิดหยังขึ้น
หนูก็พยายามเว้าแล้วเดะพี่ บางเทื่อก็เว้าคล่องแหน่เว้าบ่คล่องแหน่ อีกอย่างหนูก็บ่เก่งภาษาแหม แต่ว่าหนูก็เต็มที่แล้วเดะ
เอ้ย แล้วพาเพิ่นไปเบิ่งรำวงคองก้าไปนี่ สิ่งที่เพิ่น request มาก็คืออันนี้เลยเดะ
บ่ <sighs> Joy not enjoy.
เอ้า จอย เป็นหยังคือมานั่งอยู่นี่ล่ะลูก นักท่องเที่ยวเพิ่นท่าอีหล่าเดะพู้น
จอยบ่รู้สิเฮ็ดจั่งใดแล้วป้า เฮ็ดหยังก็บ่ถูกใจเพิ่นแหม จอยเมื่อย
บ่เป็นหยัง อย่าซีเรียส บ่มีไผเก่งมาตั้งแต่เกิดดอกลูก อีหล่าตั้งใจเฮ็ดหน้าที่เจ้าของไป ฝึกฝนเจ้าของไป เดี๋ยวก็ดีขึ้นเองเด้อ
แต่ว่าจอยบ่เก่งหยังจักอย่างเลยเดะ เป็นไกด์ก็บ่เก่ง รำวงคองก้าที่ป้าอยากให้สืบสานต่อจอยก็เฮ็ดบ่ได้
เออ บ่เป็นหยังดอก บ่มีหยังสิยากเกินความสามารถอีหล่าไปดอกลูก ให้อีหล่าตั้งใจศึกษา ค่อยค่อยเฮ็ดไป เดี๋ยวก็เก่งเอง ป้าสิคอยอยู่เคียงข้างเป็นกำลังใจให้อีหล่าเด้อ ยามเมื่อจระวันเพ็ญลอยเด่นออกมาเล่นของกาท่ามกลางแสงจันทร์อนวลจาของกาของกาละใจเพลิน มาสิฟังเสียงเพลงที่บรรเลงหัวใจให้เริงร่า ในทำนองละของกาเพลิดเพลินตาของกาที่เราใจ ฟังไพเราะก็เพราะดี เอ่ยฟังไพเราะก็เพราะดี แม่คนนี้รำคู่กับใคร หญิงมารำเคลียร์คลอชายรูปหล่อเอียงคอสะบัดไหล รำคู่กันไปชายสะบัดไหลแลดูสวยงาม รำคู่กันไป ชายสะบัดไหลตามและสาวงาม
Did you guys enjoy this trip?
Of course. Thank you so much for taking us here and giving us a lot of fun. What about you?